สวัสดีครับเป็นช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ โคโนเจ็ทดราก้อน มาทันทีนะฮะกับ deck profile โคโนเจ็ทดราก้อนนั่นเองเย่ ซึ่งซึ่งซึ่งนะฮะคุณพ่อต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อจะไม่ทำ อ่าซื้อสองกล่องจัด deck ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่นี่เห็นในรีวิวไปแล้วเนาะว่ามันซื้อหนึ่งกล่องมันก็เล่นได้เลยนะตอนนี้ เพราะว่าเขาให้โคโนเจ็ทมาสี่ใบก็คือถ้าซื้อสองกล่องหรือซื้อหนึ่งกล่องก็จัดตามในนั้นอะตามตามที่เขาให้มาเล่นได้เลย ก็แค่เอาวานิลาออก เอาเกรดสามออก หรือถ้าอยากได้จริงๆเดี๋ยวคุณพ่อจะทำให้ก็ได้แบบบางคนเข้าใจว่าแบบน้องๆบางคนอาจจะจัด deck ไม่ได้เลยจริงๆก็ผมเอ้ยแต่อะไรไม่รู้ไม่รู้ยังไงดีก็นั่นแหละ อันนี้จะเป็น deck ที่คุณพ่อบวกของเก่าให้แล้วนะครับ ก็ เหมือนกับที่เรามารื้อของกันดูก็มีหลายๆใบที่คุณพ่อคือก็คือไอเกียร์เนี่ย มันเป็น deck ที่คุณพ่อพอจะนึกออกอยู่ว่าจะเล่นยังไง แล้วก็ใส่อะไรยังไงใน deck บ้างอยู่แล้ว ก็เลยไอ้พวกที่เอามาให้ดูอ่ะก็คือของที่ใช้เกือบหมดเลยนั่นเองนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวเริ่มนะฮะเป็นใครก็ได้แต่ โคโนเจ็ทอะ โคโนเจ็ทแล้วไม่ใช่ไอหัวกลมเนี่ย ก็บาปปะ โคโนดันนะตัวเริ่ม นอนนะตัวเริ่มโคโนดันก็ไรทับจั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่าอีก quick shield ticket หนึ่งใบขึ้นมือนั่นเองนะฮะ อ๋อหลายๆคนจะแปลกใจว่าทำไมคุณพ่อถึงใส่ ใส่ sleeve ไออัตโปนะไม่ได้ใช้ sleeve โคโนเจ็ทที่ที่ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าคุณพ่อขี้เกียจแกะ <laughs> อ่า ไอคุณพ่อจะรอเน็กเทดมาแล้วค่อยไปใส่ทีเดียวเพราะว่ามันไม่ได้ถอดแล้วไงถ้าเน็กเทดมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนั้นอะตลอดไปจนกว่าของเสริมจะมาก็ถอดแค่ใบสองใบเองไงอันเนี้ยมันถอดเยอะเลยขี้เกียจถอดเข้าถอดออกกลัวมันขาดไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้คือแล้วก็ไม่คิดว่าจะเอาอันเนี้ยลงแข่งอยู่แล้วด้วยก็เลยอ่ะใส่อันนี้เล่นละกัน แวนตัวหลักของเรานะครับเกรดสามใบเดียวใน deck ก็คือโคโนเจ็ทดากอนนั่นเองนะฮะเป็นเกรดสามยืดหนึ่งหมื่นสามพันมี force active Vanguard ทิ้งบาร์บนมือหนึ่งใบหรือมากกว่าให้ลงกันเป็นเกรดสาม แล้ว superior ride เกรดสี่จากกองหนึ่งใบ ride ทับตัวมันเมื่อจบ turn เอาเกรดสี่ที่ ride ทับตัวมันเนี่ยลงจาก skill นี้ลง drop zone แล้วเอาการ์ดจากใน soul หนึ่งใบใช่ไหม อ่า เลือกการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบ ride การ์ดนั้นในสภาพอ่าไม่ใช่แล้วก็ อ่า ride เกรดสามจากใน soul หนึ่งใบในสภาพ rest มันบอกว่า ride ใหม่ก็คือ ride Imaginary Gift Force นั่นเองก็เท่ากับว่า turn เดียวจะได้สอง force จากการ ride van ครั้งแรก แล้วก็ superior เกรดสี่ทับจะได้หนึ่ง force แล้วก็เกรดสี่ลง drop zone ไปแล้วเอามันมา ride ใหม่ได้อีกหนึ่ง force จะไว้ไหนก็ได้ นั่นเองก็จะเป็น deck ที่ปั๊ม force ได้นะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง auto van rear นะครับเมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งจนจบการต่อสู้นั้น ตัวมันจะบวกพลัง ห้าพัน และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดพิทักษ์จากมือได้ ก็ไม่สามารถ call พี จี protect ก็ไม่ได้นั่นเอง ซึ่งถ้ามันโดนเกรดสี่ Superior Ride ไปแล้ว skill พวกนี้จะหายหมดก็จะไม่มี skill ไม่มีชื่อไม่เหมือนกับ stride stride คือจะยังเหลือชื่อและพลังอยู่เกรดสี่ทับปุ๊บก็เหมือนกับที่เราเล่นเสือเล่นล็อตเลเจนก็คือจะกลายเป็นตัวเกรดสี่ยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน แทนนั่นเองนะฮะ ซึ่งเกรดสี่ที่ใส่ใน deck นี้จะมีสองแบบก็คือเจ้านี่ Metallica Phoenix นะฮะสัตว์ร้ายอากาศอวกาศ Metallica Phoenix เนาะ อ่าพลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่สามารถ ride จากมือได้ แล้วก็มี Triple Drive แค่นี้ ก็คือเอามาตี Triple Drive ก็เหยียบ force ก็จะตีสองห้ามี Triple Drive อ่ะก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะ ใส่ไว้สี่ใบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบคุณพ่อจะติด Rebellion ไว้ตลอดกาลนาน turn จนกว่าของใหม่จะมา ของใหม่มานี่คือหลังจาก Next Stage ไปนะ พวกของใหม่อย่าง Buy Time อย่างไรพวกนี้มาถึงค่อยเอาออกเนาะ ก็จะใส่ Rebellion ไว้หนึ่งใบเนาะเกตสี่หมื่นห้ามี Twin Drive นะฮะ auto vanguard เมื่อมันโจมตี skill จะเกิดตามมือเรา ถ้าเรามีมือห้าหรือมากกว่า เลือกแถวหน้าคู่แข่งสองใบ retire ถ้ามีมือสามหรือมากกว่า ไม่ใช่สิห้าหรือน้อยกว่า แล้วก็สามหรือน้อยกว่า ถ้ามีสามหรือน้อยกว่า แถวหน้าสามตัวบวกหมื่นถ้ามีหนึ่งใบหรือต่ำกว่า อ่า คว่ำ damage คว่ำ counter blast ทั้งหมดของเรา แล้วคู่แข่งจะ shield ลบห้าพันนั่นเอง ก็เป็นตัวปิดสำหรับกรณีที่เรามือแตก ก็ค่อนข้างจะมือหนานะ เพราะว่าเล่นกับ deck เนี้ย Metallica Phoenix สาม drive แล้วมีตัวบวก drive อีกก็ตีกันสี่ห้า drive แล้วถ้าแบบการ์ดมือแตกแล้วสวนก็คือสวนด้วย Rebellion อย่างเดียวนั่นเองนะฮะ เกรดสองเกรดสองพวกนี้ก็จะเป็นตัวนี้จะใส่ยาวก็จะเป็นเจ้าอิคาบู ต่อไปอาจจะลดลงมาสักเหลือสามเหลือสองใบ แต่ว่าก็ยังติดไว้อยู่นั่นเองนะฮะ หรือจะใส่สี่ก็ไม่แน่ ขอดูของใหม่ก่อน <laughs> เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าของใหม่จะใส่อะไรบ้าง แต่อิคาบูรู้สึกว่าจะใส่น่าจะใส่เต็ม แล้วไปใส่ตัวอื่นเพิ่มเอาเนาะ พลังหมื่นชิวพัน active van rear นะครับ once per turn blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ vanguard หนึ่งตัวบวกหนึ่ง drive ทิ้งมือแล้วบวก drive ให้ van อีก skill หนึ่ง continue บนมือนะฮะ สามารถทิ้งมันในฐานะเกรดสามได้ก็อับตัวจริงๆ ก็สามารถอิคาบูมาทิ้งเพื่อ superior ride เกรดสี่หรือซูสตาหรือจะ stride ก็ได้นั่นเอง เกรดสองคุณพ่อบอกไปแล้วว่าไอเนี่ยมันมีสองตัวเลือกให้ใช้ก็คือมีเสือ เสือเกรดสองกับของในของในกล่องนะ คุณพ่อจริงๆจะใส่เสือเกรดสองก็ได้โคโนไบไทเกอร์ก็ได้ แต่ขี้เกียจถอด คือถ้าถอดไปปุ๊บเสือจะเล่นไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ถอด ก็เลยใส่เป็นเจ้าอ่าสโทโปโคบดากอนแทนนะฮะ พลังหมื่นชีวพันธ์ auto van rear เมื่อจบการต่อที่อยู่ในโจมตี soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ retire แข่งหนึ่งใบ ถ้าเป็นการเป็นเกียรติสี่จั่วคืนหนึ่งก็เอามาวนหาของได้ ถ้า van ถ้า van เราเป็นเกรดสี่นะ ก็อย่างที่บอก ตัวนี้มันดีตัวนี้มันยิงได้ แค่นั้นแหละ ก็มาช่วยยิงเฉยๆ มันโดยการ soul blast ไงแล้ว soul deck นี้มันมันก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่อยู่แล้ว ก็เลยเอามาใช้เฉยๆนะฮะ แล้วก็ตัวเพิ่ม soul ตัวช่วยตีแรงทำให้ฝั่งตรงข้ามกัดยากในตอนนี้ก็จะเป็นนาบุนะฮะ พลังหมื่น shield พัน auto rear guard เมื่อมันโจมตีเอาหลุมหนึ่งใบไปบาย อ่าจจนจบการต่อสู้ คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันด้วยการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ก็คือขอแต่เกรดศูนย์ เมื่อจบการต่อสู้มันจะ soul จั่ว ก็วนหาของเหมือนกัน ซึ่งบายก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกก็แค่เอามาบายเฉยๆนะฮะ ก็เป็นตัวช่วยตีเฉยๆนั่นแหละนั่นเอง นั่นแอะกันนั่นเองรวมนั่นแหละกันนั่นเองรวมกันเป็นนั่นแอะ ตัวที่สำคัญมากๆ รับบูนะฮะ มีใน My Turn นะครับตอนนั้นคุณพ่อบอกว่า ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคุณพ่อไปดูราคาใหม่แล้ว ร้อยสี่สิบ มันเป็นฟอยล์นูนนะ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ เห็นไหมอันเนี้ยเห็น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 ไหมไม่เป็นฟอยล์ปั๊มนูนนะครับ ก็เป็น promo ใช้ของโคโนเจ็ตและโทโนแฟงเลยเนาะเกรดหนึ่งพลัง แปดพัน shield หมื่น auto เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn เรา soul blast หนึ่ง call ตัวนี้กลับมาใหม่ในภาพในในช่อง rear บวกพลังให้ ห้าพัน ไม่ได้บอกว่ามาในสภาพ rest มันจะมาในสภาพหัวตั้ง หมายความว่าพร้อมจะบวกตลอดเวลา พร้อมตี สิบสาม นะฮะ แล้วก็สามารถเอาหลุมหนึ่งใบที่เป็น normal unit ไว้ไว้ใต้กองและจั่วหนึ่งใบ โคตรดี เก่ง เก่งแบบโคตรเก่งนะฮะ ใส่ไว้สี่ใบ ต่อไปก็จะใส่ไว้สี่ใบตลอดนะฮะ เกรดหนึ่งอีกใบจะเป็นแน่นอนโคโนโคโนทูทิกเกอร์นะฮะ ก็จะเป็นตัวซับเสือ แต่ว่าก็ซับทุกตัวเพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน skill มันง่ายแล้วมันเก่งอ่ะ ใครจะไม่ใช้นะแปดพันแปดพัน shield หมื่น auto van เมื่อเริ่มต้น ride phase เราจั่วหนึ่งถ้าเกิดว่าเริ่มต้น ride phase จะ stand and draw หนึ่งใบ แล้วเริ่มต้น ride phase จะได้จั่วหนึ่งใบแล้วค่อย ride จั่วสองไม่ต้องทิ้งมือด้วย เอาอะไรมาไม่คุ้มอีก skill หนึ่งนะฮะ เมื่อมันถูกทิ้งจากมือใน turn เรา blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วเอามันมาในสภาพเอามาลงสนามสภาพนอน ไม่เหมือนรับบู รับบูลงมาพร้อมบวกในสภาพ stand แต่อันเนี้ยเอาลงมานอนก็อาจจะลงมาตด van ไว้ก็ได้ ง่ายๆ นั่นเอง อีกใบหนึ่งจะเป็นทิ้ง stride นะครับ อย่างที่คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องไปหาทิ้ง stride หรอก เพราะว่าในกล่องโคโนเจ็ตให้มานะฮะ ก็จะเป็น Bearing Rover เนาะพลังแปดพัน shield หมื่น auto vanguard เมื่อมันโจมตีฮิต ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งก็ skill ในช่อง van ก็จะมีสองตัวให้ลงให้เรา ride ก็จะมีทั้งเสือ แล้วก็จะมีทั้งไอ้เจ้าโคโนเจ็ตตัวเล็กเนาะแล้วก็สามารถทิ้งเป็นเกรดสามได้ trigger trigger คุณพ่อใส่เป็นมาตรฐาน cri force นะฮะ cri force ของคุณพ่อนะ ก็จั่วห้า cri เจ็ด ก็ตามที่เขาให้มาใน ที ดี เลยจั่วห้าคิดเจ็ด แล้วก็ฮิวสี่นะฮะก็ฮิวสี่ก็เป็นอูลูลูสิ เล่นโนเจ็ตจะเป็นใครไปนั่นจากน้องอูลูลูคนสวยนะฮะ โอเคอ๋อคุณพ่อเพิ่งไปเห็น อาริบบู ถ้ายังไม่มีหรือแบบ อุ๊ย ผมไม่ได้ดูคลิปคุณพ่อไอคลิป จัดของนะฮะ ก็เพิ่งมาเห็นคลิปนี้ แล้วมันไปหาไม่ได้แล้ว สมมติว่าแบบตอนนี้อาจจะหมดแล้วหรืออะไรก็ตาม ไม่มีทำยังไง ไม่มีริบบู ใส่เป็นฉับพลันเวิร์กเกอร์แทนสี่ใบเลย เอามาเก็บของเหมือนกัน ก็คือสองคนเนี้ย เอามาเก็บของจั่วเหมือนกันเท่านั้นแหละ โอเค ประมาณนี้ มา วิธีเล่น ง่าย ง่ายมาก ขึ้น van เกรดหนึ่งก็นอกจากริบบูที่ไม่ค่อยอยากให้ ride ก็แบริ่งโรเวอร์หรือจะเป็นเสือ ก็ ride ๆไปเถอะ อะไรขึ้นก็ ride ไป คิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะให้ไหม ให้ให้ฮิตไหม ถ้าคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะให้ฮิตก็แบบ อ่า เล่นพวกเพลมูนที่ต้องมี counter blast หรืออะไรพวกนี้ deck ที่มันต้องมี counter blast หรือ ต้องใช้ counter blast เกรดสองอย่าง เอ่อ คางเงโร่เงี้ย เออ ให้ไหมขอขอให้ dam หนึ่งไหม ถ้าให้ก็ได้จั่ว จั่วทิ้ง อ่ะทิ้งจั่ว หรือว่าถ้าคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเคี่ยว หรือว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนอย่างนี้ ก็จะให้ ride เสือถ้าเราไม่ได้ตี ก็จะได้จั่วจั่ว ก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ว่า เจอ deck อะไรนะ ถ้ามันขึ้นมาสองใบเนาะ เกรดสองจริงๆไม่ค่อย fix จะ ride อะไรก็ ride ไปเถอะ นอกจาก อิคาบูก็ ride ได้ แต่ว่าให้ดีใหญ่ให้ยืนข้างก็ ride เป็นไอ้นี่ก็ได้ เพื่อฝั่งตรงข้ามแห่เรา แห่เราก็ soul blast ตีเสร็จ soul blast ยิง แค่นี้ แต่ว่าอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันทิ้งมือหนึ่งใบก็อาจจะไม่ต้องยิงก็ได้แค่อาจจะตีเฉยนะไม่ต้องกด skill เพราะว่า มันเป็นคอร์สจะกดหรือไม่กดก็ได้ไง แล้วก็ขึ้นสามนะฮะ ขึ้นสามแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ามันไม่มีสามก็ค่อนข้างเจ๊งตามสบายตามสไตล์ deck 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 เกรดสามน้อยเนาะ โคโนเจ็ตดากอนอิมาเตนิกิฟอร์ดแวน อ่ะ แล้วก็ stride stride ด้วยไอ้นี่ก็ได้แบริ่งโรเบอร์ก็ได้ หรือ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้กดท่าเก็บของจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็ลิบบูก็จะ กดเก็บของได้นั่นเองก็ไม่ค่อยคุ้มก็ stride ธรรมดาไปนั่นแหละ อ่ะ stride ครับ stride ก็ stride เป็นเมทัลิกาฟินิกนะฮะเมทัลิกาฟินิกไม่มี force เพราะฉะนั้น stride ลงมาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตีสามได้สองหมื่นสี่อ่ะสองหมื่นห้า แล้วก็ วิธีเล่นง่ายของ deck นี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอิคาบูอิคาบู skill counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบก็ทิ้งเป็นลิบบูลิบบูโดดลงมาใหม่ soul blast หนึ่ง โดด โดดลงมา เก็บหลุมหนึ่งใบก็เก็บไอ้ตัวที่ soul blast มาเมื่อกี้แล้วได้จั่วหนึ่งลิบบูบวกห้าพันเป็นตีสิบสามฝั่งนี้ตีหนึ่งหมื่นไม่เข้าก็อาจจะหาอะไรก็ได้มาต่อตูดให้มันข้างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเอาลิบบูมาต่อตูดข้างนี้เป็น boost สิบเป็นตีข้างที่สองสองหมื่นสามแล้วก็ข้างนี้อาจจะหาตัวช่วยตีมาอย่างเจ้านี่ก็ได้ บวกมันอ่าไอ้นี่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองก็ตีเข้าใช่ไหมถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นไม่ใช่เกรดสองอาจจะหามาต่อตูดอีกข้างหนึ่งก็ได้ อ่ะก็เป็น combo ง่ายๆ van ตีอยู่ที่สองห้าสี่ drive สามบวกหนึ่งสี่ แล้วก็กระจายพลังไปสองข้าง อาจจะเอาข้างนี้ตีก่อน แล้วข้างนี้ตี หรืออาข้างนี้ตีก่อนเพื่อที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามกัดยากสองข้างอ่าสองอันเป็นสิบแปดถ้าได้ trigger หนึ่งก็ยี่สิบแปดใบหลุมหนึ่งใบใบตัวนี้ครับ ห้ามขอแต่ศูนย์ กัดยากแล้ว ยี่สิบแปด อ่าฝั่งตรงข้ามขอแค่สองหมื่นแต่ว่าขอแค่เกรดศูนย์ ก็อาจจะอาจจะเข้าไปเลนหนึ่งเลยก็ได้ ตีเสร็จจะ soul จั่ว แล้วก็ข้างนี้ตียี่สิบสามถ้า trigger ก็เป็นสามสาม แค่นี้ จบการจบ turn เมทัลลิก้าฟินิกลง drop zone เอาเกรดสามจากใน soul มา ride ทับ เป็นโคโนเอาซูพิริไลท์เป็นโคโนเจ็ตเหมือนเดิม Imaginary Gift Force คราวนี้ อยู่ที่คุณแหละว่า คุณจะให้ใคร มันมีอยู่สองกรณีคือจะให้ข้างช่วยแรงไหม ถ้าให้ข้างช่วยแรง โคโนเจ็ตจะตี skill ตัวเองเบา เพราะว่า deck นี้ตอนนี้ นอกจาก อ่าริเบเลียนที่เป็นท่าปิดใหญ่แล้ว เราสามารถลักไก่ปิดด้วยโคโนเจ็ตได้ โดยไม่ต้อง stride ถ้าคุณคิดว่าคุณอาจจะเล่นเผื่อ เผื่อให้โคโนเจ็ตปิดด้วย Imaginary Gift Force Van ไปเลย และสมมติว่าสมมติว่าเล่นไปเรื่อยๆเลยเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บ มีสักสาม force ให้ van โดยการเมื่อ turn เนี้ยอาจจะเป็น turn ที่ต่อไปละ และค่านี้อาจจะเป็นอ่ะช่วยตีง่ายๆแค่เนี้ย skill blast หนึ่ง บวก drive ให้ van เป็นสาม drive van ตีสามหมื่นสามอ่าสี่หมื่นสาม counter blast หนึ่งบวกห้าพันเป็นสี่หมื่นแปดไม่เอา พี จี สี่หมื่นแปดสาม drive ไม่เอา พี จี ถ้าละไก่ ขอแค่สอง blast blast หนึ่งจากอิคาบู blast หนึ่งจากไอ้นี่ ก็ได้ ก็สี่หมื่นสี่หมื่นแปดอะแต่ว่าสาม drive แล้วไม่เอา พี จี ฝั่งตรงข้าม อู้มือถ้าขึ้นเส้นห้ามือแตกนะ ทำเป็นเล่นมือแตกนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ กับ deck โครโนเจ็ตคุณพ่อไม่ได้พูดถึงถ้าถ้าเล่นของไอ้เจ้า อ่าริเบเลียนนะ เพราะว่า มันเป็นจวนตัวจริงๆอะถึงใช้แบบโหมือแตกจริงๆ ก็ใช้เป็นริเบเลียนไปเลย ปูบอร์ดที่เหลือให้หมดอะแล้วก็ริเบเลียนไล่หวดเลย แค่นั้นเองเนาะก็ ประมาณนี้กับ deck โคโนเจ็ตที่เป็น ที ดี เติมของเก่านะครับ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่า ถ้าอยากได้ list ที่เป็นเติม ที่เป็นแค่ ที ดี สองกล่องหรือกล่องเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณพ่อขอดูก่อน ว่าว่าเอายังไง เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะ มันก็มันก็มันก็คือจัดตามในนั้นเลยอะจัดตามที่เขาให้มาเลยนั่นเองเนาะ ก็ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เล่นแล้วค่อนข้างสนุก ถึงแม้ว่าเอาจริงๆ คือถ้า deck trade มาจะดีกว่านี้เยอะมาก ก็ตาม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นสนุกเล่นได้ สบายๆ ไม่ค่อยซีเรียสท่าก็เล่นท่าเพราะว่าท่าแรกท่ามันง่าย ข้อสองคือโคโนเจ็ต <laughs> ฮิวใจเลยเลยฮิวใจ ข้อหนึ่งข้อสองแค่นี้ก็พอแล้วง่ายๆนะ ก็เป็น ที ดี อ่ะ เอา เติมของเก่าไปก็ทำให้มันเล่นได้เฉยๆทำให้มัน สนุกคือเป็นอีก deck นึงที่สนุกมากๆนะฮะ ก็ไปลองจัดเล่นดูได้มือใหม่แนะนำเลยว่าเป็นหนึ่ง deck ที่ deck ตอนเนี้ยแล้วไปจัดก็คือไปซื้อ อี บี หน้ามาก็ของครบเลย ทั้งสาม deck เลยนะ ทั้งโคโนเจ็ทอันไมอาชาเป็น deck ที่ค่อนข้างจะประหยัด เพราะว่าซื้ออันนี้ ที ดี กล่องหนึ่งหรือสองกล่อง แล้วก็ไปซื้อ อี บี สิบสี่ ใช่ไหมก็ครบเลย สิบสามหรือสิบสี่ ที่จะออกเดือนหน้าเนี่ยก็ครบเลย ก็ไปลองจัดเล่นดูนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะ ทำสามวันติดเลยอันไมอาชาโคโนเจ็ทนะสามวันติดเลยนะฮะ ติดตามชมกันได้นะครับ ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ